ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะคลิปนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมารีวิวกันแดดกันอีกแล้วค่ะทุกคนหน้าร้อนแบบนี้ก็จะรีวิวกันแดดกันแบบจุกๆไปเลยนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยวาไม่แน่ใจว่าเขาออกมานานหรือยังนะคะเพราะทางเราก็เพิ่งจะไปเห็นเหมือนกันน้องคนนี้คือ GARNIER Skin Natural Super UV Invisible Serum Sunscreen SPF 50+ PA ถึง4บวกนะคะตัวนี้เขาเคลมมาเลยว่าเป็นกันแดดเบาผิวนะคะทุกคนแพ็กเกจก็จะมีความเป็นสไตล์กานิเย่แบบนี้เลยนะมีฝาหมุนมาเรียบร้อยนะคะว่าได้มาจากเซเว่นในราคาประมาณ30กว่าบาทนะเขามาในปริมาณ 7.5 ml แล้วก็ตัวนี้วาไม่แน่ใจเรื่องราคานะคะตอนซื้อก็คือซื้อร่วมกับของอย่างอื่นถ้าบอกราคาผิดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะทุกคนทีนี้มาลองดูคำเคลมของเขากันบ้างดีกว่านะคะตัวนี้เขาเคลมมาเลยว่าเป็นกันแดดเนื้อเซรั่มบางเบาซึมไวไม่เยิ้มไม่เทาแล้วก็ยังปกป้องผิวจากรังสี UVA รังสี UVB นะคะตัวนี้เขามีค่า SPF 50บวก PA ถึง4บวกแล้วตัวนี้เขายังมีวิตามินซีที่เป็น antioxidant นะคะช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสลดจุดด่างดำนะแล้วเขาก็ยังมีเทคโนโลยี Air Light นะคะที่ช่วยทำให้กันแดดของเขาอ่ะกลายเป็นเนื้อเซรั่มที่บางเบาดูดอากาศเลยมาลองดูเนื้อกันแดดกันบ้างดีกว่านะคะเนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะมีความสีขาวๆแบบนี้นะคะแต่พอเกลี่ยไปแล้วก็คือเนื้อบางเบาแล้วก็กลืนเข้ากับผิวแบบนี้เลยทีนี้มาลงที่หน้ากันบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยวว่าจะลงให้เพื่อนๆดูก่อนหนึ่งข้างนะคะจะได้เห็นความแตกต่างนะอันนี้คือหน้าที่วาลงสกินแคร์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะวาก็จะลงตัวนี้ไปเลยนะวิธีใช้ก็คือจะใช้ตัวนี้ในช่วงเช้านะคะเพราะว่าเขาเป็นกันแดดนั่นเองนะวาก็จะลงข้างนี้ไปแบบนี้เลยนะคะความรู้สึกแรกเลยก็คือตัวเนี้ยเขาเป็นเนื้อกันแดดที่มีความเป็นคล้ายๆพวกสกินแคร์ทุกคนเนื้อมันจะมีความเป็นเซรั่มอย่างที่เขาเคลมไว้จริงๆนะคะเห็นไหมว่าเกลี่ยง่ายมากๆนะแล้วก็มีความแบบบางเบาค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะนี่ก็เกลี่ยๆแบบนี้ไปนะคะทุกคนเห็นไหมว่าเกลี่ยไวมากๆนะคะแล้วก็ตัวนี้วารู้สึกว่าเขามีความให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะคือทาไปแล้วอ่ะมันจะไม่ได้รู้สึกว่าแห้งหรือว่าหายไปเลยนะคะมันจะให้ลุคที่ไม่ได้ matte จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ฉ่ำจนเกินไปนะคะทุกคนอ่ะข้างที่ทาแล้วก็จะได้ผิวแบบนี้เลยนะคะจะดูมีความชุ่มชื้นขึ้นนะอันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทาก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็เป็นกันแดดที่ไม่ได้มีสีนะคะทุกคนมันก็จะไม่ได้ช่วยในการปรับสีผิวอะไรนะก็จะไม่ได้มีความแตกต่างระหว่างสองข้างอะไรมากมายนะคะเดี๋ยวว่าขออนุญาตลงอีกข้างหนึ่งไปเลยนะคะทุกคนคือว่าชอบเนื้อเขามากๆอ่ะมันมีความคล้ายๆพวกเซรั่มเหมือนสกินแคร์ทุกคนแล้วคือมันทำให้รู้สึกว่าผิวเหมือนได้รับการบำรุงนะคะทุกคนแต่ว่าตัวนี้ว่ารู้สึกว่าเขาน่าจะมีน้ำหอมแล้วก็มีแอลกอฮอล์นะคะคนที่ แพ้น้ำหอมหรือว่าแอลกอฮอล์อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะต้องข้ามตัวนี้ไปก่อนนะคะทุกคนเห็นไหมว่าเนี่ยเกลี่ยไวมากนะคะแบบเดียวก็คือซึมเข้าผิวไปแล้วนะคะทุกคนคือมันทำให้รู้สึกว่าสบายผิวแล้วก็ไม่ได้หนักหน้าอะไรนะคะที่สำคัญก็คือไม่มีอาการทิ้งคราบขาวหรือว่าเป็นปื้นๆเลยนะทุกคนมันมีความกลืนเข้ากับผิวได้ดีมากๆเลยนะเสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะทุกคนจะบอกว่าตัวนี้ finish look เขาจะไม่ได้ฉ่ำหรือว่า matte จนเกินไปนะคะให้อารมณ์กลางๆนะแล้วก็มันจะทิ้งความชุ่มชื้นนิดนึงนะคะทุกคนมันต้องรอให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนึงนะคนที่เป็นผิวแห้งน่าจะชอบ feeling นี้เลยนะคะด้วยความที่เขาแนบสนิทแล้วก็ไม่ได้เป็นกันแดดที่มีสีแบบนี้ก็คือสามารถใช้ได้ทุกสีผิวเลยที่สำคัญว่าชอบที่ตัวนี้เขาใส่วิตามินซีลงมาในกันแดดด้วยนะคะเพราะว่าวิตามินซีจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพของกันแดดมันดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตัวนี้ให้ค่า SPF มาแบบสูงจึงรวมๆสำหรับวาแล้วก็คือถูกใจเลยนะคะเนื้อทาง่ายเบาผิวสามารถใช้ได้ทุกสีผิวไม่วอกไม่ลอยแล้วราคาก็คือน่ารักมากด้วยนะคะไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วมีติดกระเป๋าไว้ต้องได้ใช้แน่นอนนะคะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อมาลองใช้ได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไงก็อย่าลืมมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะเพื่อนๆจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะและถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะจะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย